รอบที่แล้ว20,000ลูกเนี่ยพี่ได้ประมาณ15
ประมาณเท่าไหร่
ล้านมั้ง
พี่ฟังผมนะรอบเนี้ย1,000 ลูกตีไปเลย 1.9 ถึง 2.5 ล้าน
กี่ลูกนะ
พันลูก
พันลูกพันลูกเท่าไหร่นะ
1,000 ลูก ตีไปเลยว่า 1.9 ถึง 2.5 ล้านตอนเนี้ย
พันลูก 1.9 ถึง 2.5 ล้านเลยเหรอ
ใช่เพราะอะไรรู้ป่ะพี่
อ่ะงั้นเอางี้พันลูกเตรียมตามก่อนพันลูก2
ฟังผม
ล้านเนี่ยอาตีไปพันลูก2 ล้าน
อ่ะพันลูก2 ล้าน
เฮ้ย
ไม่
เวอร์ไปเวอร์ไปมาถึงไม่ได้เปิดไมค์อะเวอร์ใช่เวอร์ไอสัตว์พูดตั้งนาน ไอเฮียพูดตั้งนานหรือเปิดไมค์ เย็ดดอ โอ้โหกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านไปกับพี่ทุกคนด่าผู้แลช่องท่านโดน subscribe ของกราบสวัสดี สวัสดีทุกคนเลยสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไอสัตว์พูดตั้งนานไมค์ไม่ได้เปิด จ้ะ ยอดจ้ะ เฮ้ยขอบคุณมากจอนเพื่อน thank you เพื่อนอุตส่าห์ raid มาให้ขอบคุณจอนด้วยครับคุณจอนด้วย thank you เพื่อน my friend thank you bro <coughs> มาแล้วผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีทุกคนเลยครับ อะไรวะอ๋อแต่คนบอกตามมาจาก Super Hundred เยอะสวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่ตามมาจากรายการ Super Hundred ด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ หลายคนอาจจะคาดหวังว่าเอ้ยพี่เวลาพี่แบบ เอ้ยผมจะพูดเพราะหรืออะไรอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่านะครับใครคาดหวังแบบเอ้ยผมจะแบบเป็นคนพูดเพราะพูดอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่าทำได้มันก็ทำได้แต่ว่า คือผมก็ต้องบอกก่อนเวลาผม stream อ่ะใช่ครับผมจะเป็นคนสนุกสนุกหน่อยนะครับฉะนั้นก็คุณผู้ชมก็ทำใจไว้ด้วยในระดับหนึ่งนะครับใครที่ดูเป็นประจำก็จะรู้อยู่แล้วนะครับผม นะครับผมใช้คำว่าสนุกเลยแหละสนุกเลยอ่ะใช้คำว่าสนุกจัดสนุกเกินด้วย ใช่ครับผมสนุกเกินเลยนะฮะ ใช่ใช่ใช่ใครที่แบบว่าเพิ่งตามมาจากรายการไม่เคยดูเพิ่งจะมารู้จักกันนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมใช่ใครที่ดูพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่นะครับก็เป็นไปได้ก็ดูคนเดียวซะอย่าไปดูกับพ่อกับแม่เลยเพราะว่าเชื่อเถอะ ว่าพ่อแม่มึงด่ากูแน่ใช่ครับผมนะฮะ นะครับผมก็ถือซะว่ามาเอาความสนุกสนานเฮฮาแล้วกันนะครับ นะบอกก่อนเลยนะครับ นะคนที่ดูประจำจะรู้อยู่แล้วนะครับที่ผมบอกไปคือคนที่ดูประจำจะรู้อยู่แล้วแต่ใครที่เพิ่งมาดูเนี่ยก็จะแบบแรกๆอาจจะปรับตัวไม่ได้แต่เดี๋ยวพอปรับตัวได้คนดูจะรู้ว่าอ๋อจริงๆมันแค่สนุกสนานเฮฮานะครับไม่ได้มีเจตนาจะก่อดราม่าหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอยากให้ดูสนุกสนุกนะครับอยากให้ดูสนุกสนุกกันนะครับใครเครียดใครเครียดใครเครียดนะครับดู stream ผมอะถ้าเครียดอย่าดูโอเคอะ เราคุยกันผมจะบอกเสมอว่าดู stream ผมอะถ้าคุณผู้ชมดูแล้วเครียดอะอย่าดูห้ามดูเด็ดขาดผมบอกเลยว่าดูผมแล้วเครียดห้ามดูนะครับ <coughs> ดูทุกวันแล้วก็ด่าพี่ทุกวันครับไอสัตว์ดีจริงไอ้เหี้ยนี่ไอเด็กเหี้ยนี่มันน่ารักนะเอาจริงอะนะ นะ นะจริงๆนะจริงๆนะเด็กพวกเหี้ยจริงๆทีมก็น่ารักนะแต่บางทีก็น่าโดนส้นตีนเหมือนกันนะจริงๆอะบางทีอะนะนะ นะจ๊ะนะ <laughs> ได้ไอ้แว่นโคตรยิงไม่อย่าไปว่ากันอย่าไปว่ากันขนาดนั้นนี่ถ้าเกิดสมมติว่าไปอยู่กลางรายการผมจะบอกว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าผมอยู่กำลังยืนอยู่กลางเวิร์กพอยต์แล้วมีคนตะโกนมาไอ้สายเที่ยวแว่นโคตรยิงผมถ้าอยู่กลางรายการเวิร์กพอยต์ผมก็จะแบบว่าเฮ้ยอย่าบูลลี่กันเลยครับอย่ามาว่าอย่ามาอะไรกันเลยใช่แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ใน stream ผมก็คงจะสวนกลับไปว่าใส่แว่นแล้วมันไปทิ่มโดนจิ๋มพ่อมึงไง ทำไมแว่นกูมาไปหักคาควยพ่อมึงไงกูถามเลยดิอ่ะกูถามคำนึงอ่ะ อ่ะกูถามคำนึงนี้อ่ะ ถามคำนึงอ่ะทำไม พ่อมีปมกับแว่นไงกูถามมาดิ ทำไม แม่มึงเคยโดนคนใส่แว่นต่อยหน้าไงกูถามอ่ะ ขอโทษหยอกเล่นหยอกเล่นอันนี้ก็แบบเป็นมุกฮาๆกันไปนะครับแบบฟังแล้วมันอาจจะรุนแรงขอโทษด้วยหยอกเล่นหยอกเล่นนะหยอกเล่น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  หยอกเล่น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  หยอกหยอกเล่นอ่ะไม่กดไม่กดกันกิ้ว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 ไม่กดกันหยอกเล่นหยอกเล่นขอโทษครับขอโทษครับหยอกเล่นหยอกเล่นนะหยอกเล่นหยอกเล่น ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ผมก็ต้องอธิบายคุณผู้ชมฟังก่อนคุณผู้ชมเข้าใจแบบเอ้ยทำไม stream ถึงต้องหยาบทำไม stream ถึงต้อง แบบมีคำหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมมันจะมีสไตล์การ stream เป็นของผมเองอยู่แล้วซึ่ง คุณผู้ชมที่ดูจะรู้จักอย่างที่บอกคือบางทีมันอาจจะฟังแล้วมันดูแรงคำพูดมันฟังไม่สุภาพนะครับแต่ คือผมต้องใช้คำว่าถ้าผม stream แบบ พูดเพราะอ่ะผมว่ามันไม่ได้อรรถรสอ่ะคนดูพอจะเข้าใจไหมครับบางทีอ่ะบางทีเราอาจจะต้องมีหยาบบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับเพราะว่าผมอยากทำให้คุณผู้ชมดูแล้วมันเหมือนเพื่อนคุยกันอ่ะมันเหมือนเพื่อนคุยกันครับมันไม่มีใครคุยกับเพื่อนด้วยคำที่ว่าแบบ เฮ้ยนายผมว่าวันนี้พวกนายทานข้าวกันหรือยังครับ แต่วันนี้ผมตื่นสายเลยทานข้าวสายมากเลยครับเจ็บท้องสุดๆมวนท้องสุดๆไปเลยครับมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันฟังมันก็ไม่ได้อรรถรสนะเพื่อนถูกปะล่ะ ถูกปะล่ะมันไม่ได้ feel เพื่อนเอาจริงเราต้องยอมรับเว้ยว่าเราอยู่กับบนโลกความเป็นจริงถูกปะล่ะเรื่องคำยงคำหยาบมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วใช่ปะล่ะมันก็มีบ้างแต่บางคำอาจจะหยาบไปก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผมนะ ถูกปะล่ะ ปลอมมากเห็นปะเนี่ยพวกมึงฟังพวกมึงจะบอกกูปลอมเลยอ่ะดูดิ อ่ะดูดิไอ้เหี้ยสังคมเราแม่งอยู่กับคำบูลลี่สุดๆดูดิไอ้เหี้ยพอพูดเพราะบอกกูปลอมแล้วเอาดูอ่ะขอดูดูอ่ะดูเอา อ่ะขอดูที่เข้ามาใหม่ก็ดูเอาแล้วกันแค่นั้นอ่ะว่าช่องผมแม่งเกรียนขนาดไหนแค่นั้นอ่ะ ใช่ ดังนั้นคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับก็ไม่ต้อง ไปทะเลาะกับคนดูเก่า และคนดูเก่าก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับคนดูใหม่นะครับเพราะว่าบางทีเขาเพิ่งมาเขาอาจจะยังไม่ชินว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยช่องเหี้ยนี่แม่งเถื่อนขนาดนี้เลยเหรอกูแค่พิมพ์สวนกลับไปคำเดียวไอ้เหี้ยนั่นด่ากูเละลุมด่ากูอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ปรับตัวกันหน่อยแล้วกันนะครับผมนะครับแน่นอนว่าเราดู stream เนี่ยแน่นอนว่าแต่ละคนนะมันร้อยพ่อพันแม่นะครับทุกคนมันมาจากทุกที่มาจากทุกทางนะครับฉะนั้นก็ไม่แปลกนะครับมีคนอายุเยอะมีคนแบบที่แบบว่าเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เรา หรือว่าเป็นรุ่นที่แบบว่าอายุเยอะกว่าผมมาดูก็มี30กว่าก็มีคนที่เป็นคุณหมอก็มีนะครับมีทุกอาชีพไปหมดเลยนะครับฉะนั้นบอก ถ้าบางคนอยากจะดูไม่อยากเครียด ปิดแชทซะ จริงผมใช้คำนี้นะผมต้องใช้คำนี้นะถ้าดูผมนะครับแล้วแบบรู้สึกว่าเอ้ยแชทแม่งเถื่อนจังปิดแชทซะใช่ ใช่เมื่อก่อนเถื่อนกว่านี้ อันนี้คือผมคุยกันปรับกันมาเยอะมาก คือคุยกันปรับความเข้าใจกันสอนคนดูบ้างนู่นนี่นั่นปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปักใช่ ฉะนั้นทุกวันนี้มันเถื่อนน้อยลงแล้วแหละ มันเถื่อนน้อยลงกว่าเดิมเยอะ เมื่อก่อนเถื่อนกว่านี้เหี้ยๆเถื่อนสัสๆผมใช้คำว่าเถื่อนสัสๆถ้าคนดูนึกภาพไม่ออกว่ามันเถื่อนขนาดไหนคนดูลองนึกสภาพว่าในแชทอะถ้ามีใครสักคนกวนส้นตีนหรืออะไรก็ตาม มันลุมด่าคุณผู้ชมไม่ว่า มันด่าพ่อด่าแม่ด่าเหยียดทุกอย่างใช่ฉะนั้นตอนนี้ดีขึ้นกว่าเดิมมากนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมมากจริงนะครับฉะนั้น งั้นก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับ มันปรับตัวกันไปเยอะแล้วปรับตัวกันไปเยอะแล้วดีขึ้นครับ ดีขึ้น แต่ก็ยังเถื่อนอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้เถื่อนขนาดนั้น แต่ก็เถื่อนแหละเอาจริงก็เถื่อนแหละพูดกันตรงๆอ่ะ เถื่อนสถุนถ่อยครบสูตร ใช่ แต่ผมก็เป็นเหมือนกัน ฉะนั้นก็ถือว่าแฟร์ๆศีลเสมอกัน ฉะนั้นไปกันได้เพื่อนจับมือ ใช่ก็ถูกปะเราอยู่กันแบบเพื่อนฝูงอยู่กันแบบพี่น้องอะถูกปะล่ะ ก็ต้องเฮฮากันหน่อยเพื่อนจะมาดูแลเครียดดูแลเครียดอะไรกันนะไอ้เฮียกูไม่ใช่สารคดีสัตว์โลกไอ้เฮียจะมาดูแล้วมันจะเอาสาระอะไรนักหนาวะ มันก็ต้องมีชิลบ้างฮาบ้างปนๆกันไป นี่กันเองซะแล้วหยอกเล่นหรือหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นนิดเดียวเองไม่น่าตีกันไม่น่าทะเลาะกันนะ เสมอกัน1-1ต่อเวลาตรงติงไหม <laughs> ที่บอกวันนี้ครับวันนี้เดี๋ยววันนี้ผมว่าวันนี้เดี๋ยวผมมีจะไปเดินเล่นนะครับไปเดินเล่นที่เมืองอื่นสักหน่อยนะครับก่อนที่วันนี้เราจะเข้าไปรับกาชาปองกันแล้วก็อย่างที่ผมบอก donate ผมขออนุญาตปิดแล้วนะครับผมเปิดแค่วันที่กาชาปองมาขายปิดแล้วนะครับฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้อง donate ให้ผมแล้วนะพอแล้วนะครับพอแล้วพอแล้วขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์ donate มา support กันนะครับยอดรวมประมาณ 20,000 กว่าๆเกือบ 30,000 ผมเติมเพิ่มเข้าไปให้ครบ 30,000 นะครับก็ยอดรวมทั้งหมดที่ผมซื้อกาชาปองเนี่ยประมาณ 53,000 ลูกนะครับ 53,000 ลูกนะครับ 53,000 ลูกนะครับราคาเท่าไหร่คุณผู้ชมไปตีราคากันเอาเองนะครับ 53,000 ลูกนะ 53,000 ลูก นะครับผม53,000 ลูกเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่า53,000 ลูกอันนี้คือ53,000 ลูกอันนี้คือเงินผมเอง50,000 ลูกนะครับเงินที่คุณผู้ชม donate มาคืออีก30,000 ลูกนะครับส่วนจำนวนเงินคุณผู้ชมไปเตียวเองกาชาปองลูกละ10 บาทนะครับผมซื้อมาเพื่อเอาไปทำ story ในเมืองเอาไปเล่นนู่นเล่นนี่ผมจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งเสียดายเงินเพราะบางทีมันเป็นเงินน้องๆในแก๊งบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่อยากจะเอาเงินน้องๆมาใช้อยากใช้เงินตัวเองมากกว่าเวลาใช้แล้วมัน happy กว่ามีความสุขกว่า ประมาณนั้นแค่นั้นเองนะจ๊ะ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะจ๊ะ ที่จะอธิบายไปให้เดี๋ยววันนี้เราจะไป ท่องโลกต่างประเทศกันซะหน่อย เราจะไปอีกประเทศหนึ่งเดินทางกันซะหน่อยแบบมันๆกันซะหน่อย เดี๋ยวคุณผู้ชมก็รู้ว่าผมจะไปประเทศไหนคุณผู้ชมก็รู้เองอะว่าผมจะไปที่ไหนแต่ว่า วันนี้เข้าประเทศวอตช้าหน่อยนะจ๊ะ ไป let's go man วันนี้
ได้เฉพาะแต่งเฉยๆครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับตรงนี้เบิกได้ไหมตรงนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
57 ครับ ตรงนี้เป็นที่เก็บรถครับผม
โอเคครับขอบคุณครับไม่เป็นไรครับ
ครับผม
เอาแบบว่าเอาผ่าน Wi-Fi ไหมผมเอาให้ได้นะพี่แค่บอกเลขกระเป๋า
อะไรนะ
ผมสามารถส่งผ่านแบบประตูไปที่ไหนก็ได้ได้นะ
เฮ้ยใช่เหรอเอ้า
พี่แค่บอกเลขกระเป๋า
ไอสัตว์ก็ไม่บอก
กระเป๋าอะไรพี่กระเป๋าอะไร
738 738ครับ738ครับผมทั้งหมดที่พี่ซื้ออ่ะ503,000ถูกไหมไอ้53,000 53,000ฉะนั้นเบลบวกเพิ่มไปพี่1,000ก็เป็น54,000โอเคน้องเบลน่ารักมากซื้อกาชาปองให้พี่ด้วย
738 ฮะ ครับ ได้พี่แล้วผมไม่จ่ายเงิน ผมลดเลยออกพี่เลี้ยงดูผมด้วยโอเคป่ะ
<laughs> ไม่เอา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 
อ่าโอเคกัน
อย่างนั้นเลยน้อง
งั้น53,000นะ
อย่างนั้นเลยเฮียเดี๋ยวต้องไปเคลียร์อีกอย่างนั้นเลยน้อง
อ่ะได้ไหมได้ไหมพี่เข้าไหมเข้าไหม
ไหน
ถูกป่ะ
ไหนอะ
538เอ้าไม่ใช่เหรอผิดคนเหรอ
738มึงให้ใครนะ538ไอ้เฮียนั่นเฮแล้วมั้งนะ
เฮ้ย
มึงไปเคลียร์ไอ้538ก่อนเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวผมให้738
738ไม่มี เนี่ยดูใน stream ไม่มี ไอสัตว์เดี๋ยวหากูโกงอีกป่านนี้เฮีย538 เฮแล้ว
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ไปยังไม่ไป
ไอ้เหี้ยป่านนี้ 538แม่งกีแล้วเฮ้ยการทำปองฟรีเว้ยเฮ้ย
<laughs> อ่าดีดีดีอ่ะได้ยังได้ยัง
ไม่ถามหน่อยอันนี้ถามตรงๆแบบว่าแบบว่าแบบไม่แบบสมมติคุณผู้ชมไม่อยู่ ถามตรงกาชารอบนี้เกลือไหม
อ่ะรอบที่แล้วพี่คิดว่า10,000 บาทพี่ได้กี่ล้าน
รอบที่แล้วอะรอบแล้วพี่เติม
ประมาณล้าน ล้านห้าถึงล้านเจ็ดถูกไหม
200,000รอบละ 200,000เติม2รอบ
อ่า
รอบที่แล้ว20,000ลูกเนี่ยพี่ได้ประมาณ15
ประมาณเท่าไหร่
ล้านมั้ง
พี่ฟังผมนะรอบเนี้ย1,000 ลูกตีไปเลย 1.9 ถึง2.5 ล้าน
กี่ลูกนะ
พันลูก หนึ่งพันลูก
พันลูกพันลูกเท่าไหร่นะ
ตีไปเลยว่า1.9ถึง2.5 ล้านตอนเนี้ย
พันลูก 1.9 ถึง 2.5 ล้านเลยเหรอ
ใช่เพราะอะไรรู้ป่ะพี่
อ่ะงั้นเอางี้พันลูกเตรียมจำก่อนพันลูก2
ฟังผม
ล้านเนี่ยอาจจะไปพันลูก2 ล้าน
อ่ะพันลูก2 ล้าน
เฮ้ย
ไม่แต่พี่ฟังผมนะมันไม่ได้เฟ้อตรงที่ของมันได้เยอะขึ้น
อ่ะ
ของแต่อย่างในเมืองราคามันสูงขึ้นของที่เปิดได้มันเลยราคา
ชื่ออะไรครับ
ดูเยอะที่จริงของมันไม่ต่างจากเดิมเลยพี่กระชับปองอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อแต่แค่ว่ามูลค่าของอ่ะมันขึ้นมันเลยทำให้ไอ้เงินที่เราได้อะมันเยอะขึ้น
ใช่ครับใช่ ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวผมว่าไม่เนี่ยพอคนเทเทซื้อกันเยอะๆอะ
ที่นี่มีร่างโคลนด้วยเหรอ ไม่น่า
ผมมองว่าเดี๋ยวราคามันจะลดลงของมันเองราคาของอ่ะ
อ่า
นั่นสิอยากรู้มาก
อ๋อเข้าใจแล้วแน่นอนใครเปิดก่อนก็เอามาขายกันก่อนแห่ขายราคาตลาดก็ลง
ใช่ครับ
เย็ดเคแต่ได้ข่าวว่าไม่มีใบเบอันนี้จริงป่ะ
มีอะไร อยู่เยอะ
ไม่รู้ครับบอกไม่ได้
เฮ้ยอันนี้นึงไงแบบไม่บอกกันนะไม่บอกใครอ่ะงี้เอาสมมติอ่ะคุยก่อนเลยถ้าสมมติ53,000 ลูกเนี่ยเปิดได้ต่ำกว่ามันต้องได้ประมาณเท่าไหร่ตก53,000 ลูกตกประมาณเท่าไหร่พันลูก2 ล้านอ่ะสมมติพันลูก2
ห้าหมื่นสาม
ล้านใช่ไหม
อ่า53ประมาณ100กว่า M ป่ะ106 M
วิป้าน่ะเดี๋ยวเพิ่งนะ
บ้าน่า
หมื่นลูกก็20 ล้านถูกป่ะ
ถูก
หมื่นลูก20 ล้าน
ก็ขนาด100กว่า M อ่ะ
วิ120เลยดิ 120 M เลยมาไม่เหรอถ้าเงี้ย
พี่ พี่ พี่ฟังผมเออ120 M พี่ฟังผมแต่เงินครึ่งล้านเลยนะพี่ พี่เข้าใจใช่ป่ะเงินครึ่งล้านเลยนะพี่
กูไม่สนหรอกไอสัตว์กูรวยในเกมก็พอ
โอเค
อยากมีเงินในเกมแค่นั้นน่ะทุกนี้กูใช้ชีวิตลำบากชิบหายจะเอาเงินในแก๊งมาก็เกรงใจน้องๆ
แต่เงินที่พี่ได้มาใช้ประมูลรถไม่ได้เพราะผมรับเงินมาแล้ว
เฮ้ยไม่ซีเรียสครับเพราะว่าเงินตรงนี้ผมจะไปกดคนในเมือง
อุ้ยอุ้ย
แอบ spoil ล้อเล่นล้อเล่นเงินนี้จะเอาไปเปย์หญิงน้อง พี่จะใช้ชีวิตแบบว่า
โดน เปย์เท่าไหร่เปย์สุดท้ายก็โดนทิ้งเหมือนเดิม
ไปแล้วไปใส่หัวไปได้แล้วไปไป ไปซะ ไป
อกหักแต่บอกเมียไม่ได้ ลาก่อนพี่ชายรักนะจุ๊บจุ๊บ
ครับผม จ้ะ ตัดเด็กเฮีย
Sound muted.
ตัดไอเด็กเฮีย เด็กเฮียจริง เสียแรงที่พาไปแดกบาร์บีคอน เด็กเวน เลี้ยงเสียข้าวกระเทียมจริง เวน สัตว์เอ้ย เลี้ยงเสียข้าวกระเทียมจริงๆไอเด็กคนนี้ คนอื่นข้าวสุกไอ้เฮียมันแดกข้าวกระเทียมไง ของคนอื่นอะเลี้ยงเสียข้าวสุกเนี่ยมันยุคสมัยเก่าแล้วไอเด็กเฮียเนี่ยมันแดกข้าวกระเทียมไง ไอ้เฮียเลี้ยงเสียข้าวกระเทียมจริงๆไม่ยำ เด็กเวน
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.